ครับสวัสดีกับช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ก็อยู่กับนัทนะครับอยู่ที่สาขาสองนะครับที่แท็กเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นัทพามาเยี่ยมชมร้านนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงหรืออยากว่าได้รถไถกับเรานะครับตอนนี้เราเหลือแค่ห้าคันสุดท้ายนะครับใครที่สนใจสามารถมาดูสินค้าได้ที่ร้านแท็กเตอร์นัทนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านหนองกุงนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตรงข้ามกับปั๊มแก๊สของเรานี่เองนะครับหรือว่าทางออกกุชินารายณ์นะครับใครมาสมเด็จนะครับมาถึงสี่แยกสมเด็จแล้วปุ๊บนัททำไมยังไม่เห็นร้านเลยนะครับร้านเราเลยออกมาทางอำเภอกุชินารายณ์ครับสุดถนนสี่เลนตรงนี้พอดีนะครับบีบเข้ามาเป็นคอขวดบริเวณร้านแก๊สนะครับปั๊มแก๊สนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวพาชมรถนะครับทั้งห้าคันนี้ก่อนนะครับเพราะคันนี้ลูกค้านัดที่สาขาวังสามหมอจะเอาไปให้ลูกค้าหนองหานครับอ่าก็สามหกศูนย์แปดแต่ยังไม่มีใครจองนะคันนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทวันนี้ผมลงคลิปไว้ช่วงเย็นใครอยากกิ้งก้างสั่งจองก่อนที่ลูกค้าหนองหานจะมาก็จับจองกันได้นะครับรถสวยๆเลยนะครับตัวนี้สามสิบหกแรงม้าเช็คใหม่ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับอ่ะไปชมกันต่อนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ ที่ร้านผมหายากราคาก็ไม่แรงนะครับตัวนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับยางหน้าผมจัดให้ใหม่ด้วยนะครับหนึ่งคู่ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถสีเดิมถือว่าสภาพสวยครับผมเก็บสีคานล่างให้นิดหน่อยนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับชั่วโมงก็สูงหน่อยนะครับแต่ว่าการันตีว่าเครื่องเกียร์ดีแน่นอนนะครับ สี่พันสองร้อยแปด ชั่วโมงการทำงานนะครับรถเครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้มาพร้อมกับผานห้านะครับเป็นผานกระทู้นะครับ สวยๆครับอ่าสวยๆต้องบอกเลยสวยๆเล่มทะเบียนชุดโอนครบรถจดทะเบียนปี หกหนึ่งนะครับตัวนี้ปีหกหนึ่งเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับเข้ามาลองขับ มาลองขับมาทดลองดูได้นะครับรถเราพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็คือขายตามสภาพนี้เลยนะครับมาคันที่สองครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ใครอยากได้รถสวยๆสภาพนางฟ้าไว้ใช้งานนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นงาน build custom ใหม่นะครับรุ่นนี้ซีรีส์นี้นะครับเลิกผลิตแล้วนะครับเคยมีลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาอ่าขอปีใหม่ๆหน่อยสักสองปีมีไหมนะครับสี่สิบเจ็ดเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาเลิกผลิตไปสิบปีแล้วครับแต่ทำไมถึงสวยอย่างนี้นะครับรถเราเอามาบิ้วใหม่มาเก็บงานทำสีใหม่ก็เหมือนกับรถมือสองแล้วครับพวกวีโก้ก็มาเก็บสีใหม่อาบน้ำใหม่สวยๆเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ครับอ่าใครก็อยากได้รถสวยๆเข้าบ้านครับคันนี้ผมจัดให้ใหม่นะครับทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยางของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกพวกกรองโซลีนอยด์นะครับ เอ ซี ปั๊มเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเบาะนุ่มๆนะครับจัดให้ใหม่นะครับตัวนี้ สองพันสองร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงเรียกว่าใหม่ฉีกกระดาษนะครับฉีกถุงเลยนะครับมาพร้อมกับผานพวนหกใบยี่สิบสี่นิ้วครับ ใครสนใจนะครับตัวนี้อยู่ที่สาขาสมเด็จนะครับดูชุดท้ายจัดเป็นแขนหลังแบบก้ามปูให้เรียบร้อยนะครับใครสนใจราคาถือว่าคุ้มครับ สามแส แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับพ่อแม่พี่น้องรุ่นนี้เอาไปไถไร่ไถนารับจ้างนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังสี่สิบเจ็ดแรงนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับสำหรับรุ่นนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาททุกคันผมขายเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับไม่มีผ่อนดาวนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัวคานโค้งยางหน้านี่คุ้มๆเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รถเช็คเก็บงานทำสีครับตัวนี้ใส่ท่อลั่นทุ่งให้หนึ่งใบได้อุปกรณ์สองชิ้นครับรถสามสิบหกคันโค้งก็เป็นรถไถนะครับรถแทรกเตอร์นะครับเครื่องยนต์เป็นสามสูบสองเพลาโฟร์วิวครับขับสี่นะครับอ่าตัวนี้สวยๆครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลงไร่มันสำปะหลังนี่สบายนะครับเราไม่ต้องยก ไม่ต้องถอดคานใบมีดนะครับยกได้สูงไม่ติดท้องไม่ติดร่องนะครับอ่าอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที เป็นรถตักนะครับ ตัวนี้ <coughs> อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ได้ชุดตักแค่ตัวเดียวนะครับเป็นรถจดทะเบียนปีหกสามด้วยนะครับโรตารี่ไม่ได้มีเวทถ่วงล้อให้นะครับยางสวยๆยางเต็มๆครับ อ่า ตัวนี้ แอล สี่สิบ ครับ สามพัน ชั่วโมงนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสี่สิบแรงม้ามาอีกหนึ่งคันครับรถใหม่ เอฟ เอ็ม World นะครับจดทะเบียนใหม่เลยนะครับตัวนี้พร้อมกับชุดตักของช่างเหน่งนะครับปากตักยกได้สูงครับเป็น เอฟ เอ็ม World อ่า สี่ห้าสี่ สี่ห้าสี่ เค นะครับสี่สิบห้าแรงม้านะครับดูนะครับใหม่ๆทั้งหมดเลยนะครับชุดตักผมสั่งช่างเหน่งประกอบติดตั้งให้ใหม่เลยนะครับ เอฟ เอ็ม World สี่สิบห้าแรงม้ารถใหม่มือหนึ่งผมขายในราคามือสองเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบตัวนี้ประกันเครื่องประกันจากโรงงาน เอฟ เอ็ม World สอง ปีเต็มๆนะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับได้เวทสี่สิบกิโลด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีโรตารี่นะครับจัดโปรนะครับเนี่ยครับหมดนี้หมดตรงนี้นะครับ สีส้มเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนาซาสโตล่าครับส่วนลดตัวละ สี่พัน บาทนะครับหากมารับเองที่หน้าร้านนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับทั้งโชคชัยก็มีครับโชคชัยเหลืออยู่สี่ตัวนะครับโชคชัยเหลืออยู่สี่ตัวเท่านั้นหมดแล้วก็หมดเลยนะครับอ่าใครที่สนใจจับจองกันได้นะครับผานขุดผานยกล่องมีนะครับสนใจมาดูสินค้าได้ที่ร้านแท็กเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เราเปิดทำการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับสนใจมาดูรถนะครับช่วงนี้เข้านาไปแล้วครับอยากได้รถ ไว้ไถกบตอฟางนะครับไว้ทำไร่ทำนานะครับทำสวนก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่แท็กเตอร์นัทสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับขอบคุณครับ